สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับ เที่ยวไปเต้นไปนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแปลกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะมาในรูปแบบที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ ถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันนะฮะเป็นคลิปที่ เตือน เพื่อนๆ biker ทุกคนนะครับ แม้กระทั่งทุกคนที่ใช้ท้องถนนใช้รถอยู่บนท้องถนนทุกๆคนเลยนะครับ เราจะใช้ชื่อคลิปนี้ว่าถนนสีแดงสไลเดอร์แห่งท้องถนน <laughs> ฟังแค่นี้ก็พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมฮะ คลิปนี้จริงๆแล้วสืบเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่ผมเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ ครั้งล่าสุดนี่เองนะครับทริปล่าสุดเลยนะครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะฮะก็ผมเดินทางนะครับจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ เพื่อจะไปวัดถ้ำเขาพระโพธิสัตว์ จะไปเช็คอินแล้วก็เอารถน้องสายลมนะครับของเรานะฮะไปถ่ายรูปคู่กับน้ำตกสวยๆก็คือน้ำตกจปรในวัดถ้ำเขาพระโพธิสัตว์นั่นเองนะครับ ถ้าใครรู้อ่ะถ้าใครทราบก็คงจะรู้ว่าน้ำตกเนี้ย เขาไม่ได้มีน้ำตลอดปีนะฮะก็คือจะมีน้ำเฉพาะตอนหน้าฝนเท่านั้น แล้วจังหวะดีก็เลยมีโอกาสไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครดูอยู่ก็จะได้เห็นนะครับน้ำตกที่สวยจริงๆผมว่า วันที่ผมไปเนี่ยเป็นน้ำตกที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ได้ถ่ายรูปด้วยได้ลงไปเล่นน้ำตกด้วยแบบ Exclusive เลยนะครับ ไม่มีใครมายุ่งเลยนะฮะอยู่คนเดียวล้วนๆนะครับอ่ะ เราย้อนกลับมาในเรื่องของ เนื้อหาสำคัญของคลิปนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ใครดูคลิปที่แล้วจะรู้ว่าผมเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ ที่สระบุรีอย่างที่ว่าไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่สำคัญหรอกว่ามันเกิดที่สระบุรีแต่ที่สำคัญคือมันเกิดเพราะอะไรมากกว่านะฮะตรงที่ผม เกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นถนนที่ทาด้วยสีแดง นะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ แสดงความเป็นห่วงมานะครับ ในโลกโซเชียลว่าโอ้โหดีแล้วครับที่ไม่เป็นไรมากรถซ่อมได้ครับ แต่เห็นพี่ไม่เป็นอะไรก็ดีใจด้วยครับ นั่นโน่นนี่ทุกคนนะฮะที่แสดงความ เขาเรียกว่าเป็นห่วงมา ผมก็ขอบคุณ ว่ะขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คือเป็นกำลังใจกับผมเลยแหละ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่าถนนสีแดงเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกเลยว่า เฮ้ย เขาทามาทำไมวะคือยิ่งทาแล้วยิ่งแบบ มันยิ่งลื่นน่ะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันมากๆเลยนะ คนที่ผมรู้จักแม้กระทั่งโลกออนไลน์ใครที่ดูคลิปผมด้วยซ้ำ นะครับ แต่ ผมก็เลยทำการสืบค้นเว้ย นึกออกไหมเวลาปกติแล้วอะเวลาเรายังไม่เกิดอุบัติเหตุ เราขี่รถไปหรือเราเดินทางไปตรงไหนเราเห็นถนนที่เขาทาสีแดงเราก็แค่เฮ้ยระวังเอ้ยเป็นหน้าโรงเรียนหรืออะไรก็ตามเราก็จะจอดรถชะลอเพื่อความระมัดระวังหรืออะไรก็ตามแล้วก็ผ่านมันไปเพราะว่า เราไม่ได้มีจุดฝังใจอะไรกับมันนะฮะ ทีเนี้ยหลังจากผมเกิดอุบัติเหตุมาใช่ไหมครับ บนถนนสีแดงๆนี่แหละ เชื่อปะ ว่าผมเห็นแบบ เยอะมากเลยแถวๆบ้านผมเยอะเลยอ่ะแบบ ผมว่าเห็นมากกว่า6จุดแล้วอ่ะผมก็ตกใจเฮ้ย มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ ผมเองอ่ะเชื่อไหมอ่ะว่า ถนนน่ะตรงนั้นน่ะที่เขาทาสีแดงไว้เฮ้ยสีมันก็ไม่ลื่นนะ สีก็ไม่ลื่นอ่ะมันดูแบบทำให้เราแบบขี่ง่ายขึ้นด้วยซ้ำอ่ะแปลกไหมมันก็เลยทำให้ผมค้นพบบางอย่างว่าอ๋อ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมว่า จุดที่มันลื่นอ่ะ มันอาจจะเป็นสีที่นานแล้วนึกออกไหมวันแรกที่มันทาเนี่ยช่วงเดือนแรกอ่ะก็ยังแบบมีความแบบชะลอรถได้ไม่ลื่นป้องกันการลื่นไถลได้อย่างดี3เดือน6เดือน8เดือน1ปีก็จะค่อยง่อยไปเรื่อย5ปี7ปีมันก็คือเสื่อมสภาพไปโดยปริยายนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอ๋อ คือจริงๆแล้วถนนสีแดงเนี่ย มันไม่ได้ลื่นทุกที่แต่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยทุกที่เหมือนกันเว้ยตรงไหนที่มันอยู่นานแล้วมันเก่าแล้วมันใช้งานมาเยอะแล้วมันช้ำแล้วจุดที่น่ากลัวที่สุดอะแม้กระทั่งเขาเรียกว่าถนนที่ไม่เป็นถนนใหญ่ๆอะเพราะรถมันจะใช้วิ่งวิ่งและใช้ความเร็วใช่ไหมครับคือยาวๆก็วิ่งไปอยู่ดีๆจะมาทาสีบนท้องถนนเนี่ยคือเราก็ไม่ทันสังเกตหรอกเพราะเราไม่ได้มีโอกาสชะลออยู่แล้ว นึกออกไหม และยิ่งเป็นจุดตรงนั้นน่ะคือมันไม่ได้เป็นทางโค้งอะไร มันก็เป็นทางตรงธรรมดานะครับมันก็เลยทำให้มีความอันตรายมากๆ ใครไปจุดนั้นก็ต้องระวังด้วยนี่แหละสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่เวลามันอยู่ ในที่ที่แบบในซอยหรือหน้าโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยยังไงอ่ะเราไม่ได้วิ่งเร็วอยู่แล้วเราต้องชะลออยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้เกิดอุบัติเหตุกับจุดนั้นน่ะ เท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับสีบนท้องถนนที่เป็นสีแดงนะฮะอยากให้เพื่อนๆระวังไว้ให้ดีเพราะเราไม่รู้ว่าตรงนั้นจะเป็นสีที่ถูกทามาแบบ จนใช้มาจนช้ำไปหมดแล้วแล้วก็ ไร้ประสิทธิภาพไปแล้วหรือแม้กระทั่งจุดตรงไหนที่ มันยังซิงซิงอยู่อะใช้คำนี้ดีกว่า มันก็ปลอดภัยมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ตามเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมันแบบปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเอาเป็นว่า เมื่อเวลาเราเจอสีแดงนะครับ เรา คงต้องระวังแล้วก็ ช้ามากๆแม้กระทั่งคงต้องเข้าข้างทางแล้วค่อยไปเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราผ่านสีแดงแล้วเราไม่เป็นอะไรอ่ะอยากให้เพื่อนๆจำไว้ว่าตรงไหนมันมีบ้าง เราจะได้ระวังตัวเอาไว้ก่อนเพราะบางทีเราใช้ความเร็วมาณวันนี้เราผ่านไปเราเห็นสีแดงเราผ่านไปแต่เราไม่เป็นอะไรอ่ะ นึกออกไหมฮะ คือ เราก็แค่ต้องจำไว้ว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยตรงเนี้ยมันมีนะ เราก็แค่ระวังไว้สักหน่อยหนึ่งจะได้ไม่บาดเจ็บอย่างผมบอกเลยผมโชคดีที่ ผมไม่ได้ขี่เร็วเลยไม่ขี่เร็วนะ ไม่งั้นผมเจ็บไปกว่านี้เยอะแล้วก็รถก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ น้องสายลมเราก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็ค่อนข้าง เรียกได้ว่าไม่เจ็บอะ ไม่เจ็บหนักนะครับเรื่องรถนะตัวก็ไม่เจ็บหนักถือว่าโชคดีนะฮะเวลาผมเกิดอะไรแบบนี้ผมก็จะบอกตัวเองว่าเราจะไม่ได้โชคดีแบบนี้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะครับก็สรุปได้ตามนี้ส่วนรถกับคน คนไม่ได้เจ็บมากครับ รถก็ไม่ได้เจ็บมากแต่ก็เสียตังค์ซ่อมไป เยอะอะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การซ่อมเนี่ย มันแทบจะไม่ได้เกี่ยวกับ อุบัติเหตุครั้งนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องรถเนี่ยเดี๋ยวจะดูกันคลิปหน้าเพราะว่ารถมันยังซ่อมไม่เสร็จไงมันเหลืออีกนิดหน่อยนะครับผมอยากให้มันเสร็จแล้วซะก่อนผมถึงจะมาทำอีกสักคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆชาว Yamaha Tricity มาดูกันว่าเอ๊ะ มันเป็นอะไรบ้างและตรงไหนมันมีจุดที่ผมบอกอย่างนี้นะมันมีจุดที่ถึงควรแก่เวลาแล้วด้วยซ้ำที่แบบเฮ้ย เลขไมล์ประมาณนี้หรือระยะเวลาปีประมาณนี้ควรจะทำอะไรในนั้นบ้างผมบอกเลยว่าการล้มครั้งนี้มันเกิดประโยชน์สำหรับผมแล้วก็เกิดประโยชน์สำหรับน้องสายลมของผมด้วยและที่สำคัญถ้าเพื่อนๆชาว Yamaha Tricity นะครับชาว3ล้อของเรานะครับได้ดูคลิปหน้านะผมบอกเลยนะโคตรเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยอุบัติเหตุนี้ได้อะไรกับผมมั่งครั้งหน้ารู้เรื่องครับการซ่อมรถที่ บอกได้เลยว่าถ้าไม่ล้มอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าจะต้องซ่อมจุดนี้จะต้อง maintenance จุดนี้นะครับทำให้การขี่ Yamaha Tricity น้องสายลมของเรายังใช้ได้อีกนานบอกเลยว่าคุ้มค่าใครที่อย่าลืมนะคลิปต่อไปนะครับชาว Yamaha Tricity นะครับไม่ว่าจะเป็น125หรือ155ก็ เตรียมตัวเข้ามาดูได้เลยกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยนะครับแล้ว กดแบบให้มันเป็นลั่นกระดิ่งไว้ด้วยอะ รับรองได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอน นะจ๊ะแล้ว เอาไว้มาเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ก็ อ๋อเดี๋ยวผมขอฝากงี้แล้วกัน ผมขอฝาก 2 จุดนะครับ เพื่อนๆที่ เดินทางบนท้องถนนอย่างที่บอกไปแล้วก็อยากให้ระวังจุดตรงนี้มากๆนะครับไม่ใช่แค่ตรงสระบุรีที่ผมเกิดอุบัติเหตุนะทุกจุดที่เป็นถนนสีแดงอยากให้ระวังไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าจุดนั้นน่ะจะเป็น สีใหม่ๆซิงๆหรือจะเป็นสีที่แบบโอ้โชคโชนมาแล้วแล้วก็ มันลื่นมากเหลือเกินเราไม่รู้ตรงไหนก็อยากให้ระมัดระวังไว้และอีกส่วนที่2คืออยากให้ส่วนราชการที่มีส่วนตรงนี้นะถ้าดูอยู่นะผมบอกเลยขอร้องเลยครับคือผมเชื่อว่าการทำทาสีแดงขึ้นมาเนี่ย เพื่อความปลอดภัยผมเชื่ออยากให้ลดอุบัติเหตุจริงๆแหละผมมั่นใจผมเข้าใจพวกท่านนั่นแหละแต่ว่า วันที่ สีมันหมดประสิทธิภาพแล้วอ่ะอันนั้นนะมันอันตรายกว่าเดิมครับท่านครับช่วยกรุณา รบกวนดีกว่าใช้คำว่ารบกวน ดูกำหนดการเอ๊ะมันกี่ปีมันควรจะเปลี่ยนมันควรจะซ่อมมันควรจะแก้ไขผมว่าอันนี้จะทำให้ทั้งชาว2ล้อหรือ4ล้อ ปลอดภัย กับการเดินทางมากขึ้นกว่านี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วก็เอาไว้ติดตามคลิปต่อไป นะจ๊ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหเบรกเยอะเหลือเกินเอางี้ดีกว่าใครที่มีคลิปผมอ่ะอุบัติเหตุเกิดวันที่6กันยาเวลาประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3มีพี่ท่านหนึ่งนะครับขับฮุนไดนะฮะจอดขวางเอาไว้ตอนที่ผมถลายเนี่ย คือไม่ให้รถมาซ้ำเอางี้ดีกว่า นะครับรถค่อนข้างเยอะด้วยวันนั้นคือต้องขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับเขาจอดขวางไว้ให้เป็นพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับโคตรน่ารักเลยแล้วลงมาถามลงมาช่วยอย่างดีเลยอ่ะแต่ณเวลานั้นผมก็บอกตรงว่าผมก็ตกใจแล้วผมก็อยากจะเคลียร์ตัวเองออกไป ให้พ้น ถนนตรงนั้นเพราะรถมันเยอะนะครับผมก็เกรงใจเพื่อนๆที่ใช้ทางท่านอื่นด้วย นะครับก็เลยไม่ได้ขอเบอร์ติดต่ออะไรเอาไว้ก็ยังไงก็ถ้าพี่ท่านนี้ดูอยู่ฮุนไดสีขาวนะครับเป็นพี่ผู้หญิงนะถ้า พี่ท่านนี้ดูอยู่หรือใครที่ ละไม้คล้ายคลึงว่าเฮ้ยมีคนมาเล่าให้ฟังสามล้อล้ม รถแปลกๆล้มตรงนั้นแล้วก็ นี่อันตรายอะไรนั่นโน่นนี่ช่วยบอกพี่เขาหน่อยนะครับฝาก คอมเมนต์มาให้ผมนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราแลกคอนแทคกันผมอยากส่งกระเช้าไปขอบคุณด้วย นะครับหรืออาจจะส่งเสื้อช่องไปก็ได้นะครับยังไงก็อยากขอบคุณนั่นแหละแล้วก็ถ้าใครที่อยู่ในณ จุดเกิดเหตุตรงนั้นนะครับมันมีรถหลายคันมากนะครับ ในวันที่6กันยานะครับปี67นี่แหละเวลาบ่าย 2บ่าย 3ประมาณนี้นะครับตรงเส้นสระบุรีที่เป็นถนนที่มันเป็นแบบช่องเขาอะ นะครับน่าจะเป็นดงพญาเย็นนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดผมอยากได้คลิปตรงนั้นนะครับอยากให้มันเป็นอุทาหรณ์กับเพื่อนๆที่ใช้ถนนตรงนั้นทุกคนนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านอยากให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ วู้
ชีวิต เป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน